ถ้าจะเปรียบโลกของผมก็คงเหมือนงาน Masterpiece ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผ่านมุมมองแห่งการออกแบบเพื่อวันข้างหน้า ผสานรูปทรงแห่งจินตนาการอันแฝงไว้ด้วยพลัง ทุกรายละเอียดคือความเหนือระดับของดีไซน์สมบูรณ์แบบ ยิ่งเวลาขับยิ่งสัมผัสได้ถึงสมรรถนะอันทรงพลังของเครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตเต็มขั้น ผสานการทรงตัวอันยอดเยี่ยม ทุกการเคลื่อนไหวโฉบเฉี่ยวอย่างมีระดับ เร่งอัตราหัวใจของผมให้ทะยานไปข้างหน้า นี่คือความสมบูรณ์แบบของผม
มีคนบอกว่าต้องก้าวให้ทันโลก แต่โลกของผมต้องก้าวไปไกลกว่านั้น ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด i-MID ผู้ช่วยที่ทำให้ผมสามารถสื่อสารกับรถได้โดยตรงเสมือนเป็นหนึ่งเดียว ผ่านหน้าจออัจฉริยะแสดงข้อมูลหลากหลายฟังก์ชัน ทั้งปล่อยอารมณ์ไปกับเสียงเพลง สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์อย่างง่ายดาย มั่นใจเพราะวางแผนการใช้น้ำมันได้อย่างคุ้มค่า พร้อมโหมดปรับแต่งตั้งค่าการใช้งานส่วนตัวที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์อย่างครบถ้วน เพียงสั่งการจากพวงมาลัยผ่านปลายนิ้วสัมผัส ให้ความสุขของผมราบรื่นทุกการขับขี่ ภายใต้ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางรองรับสรีระทุกอิริยาบถ ช่วยผ่อนคลายตลอดการเดินทาง
โลกของฉันคือโลกที่ดีกว่าเดิม การได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกใบนี้ทำให้ทุกๆวันของฉันเต็มไปด้วยความหมาย ด้วย Eco Assist นวัตกรรมช่วยการขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพ เพียงกดปุ่ม Econ ระบบจะประสานการทำงานพร้อมควบคุมเครื่องยนต์เพื่อการใช้พลังงานอย่างสมบูรณ์ และ Eco Coaching ที่ส่งเสริมพฤติกรรมการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น เพราะฉันรู้ว่าทุกการเดินทางคือการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ที่สำคัญยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกขั้น ด้วยน้ำมัน อี แปดสิบห้า พลังงานเพื่อวันใหม่ ให้โลกของเราน่าอยู่ตลอดไป
สปอร์ตหรูท้าทายทุกสัมผัส
เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ตอบรับกับไลฟ์สไตล์
เพื่อโลกที่ดีกว่าเดิม
ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่